สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมพัตเตอร์ทีวีนะครับผม
พ่อบี พ่อบีมาเจอน้องพิตตี้อายุ4 ขวบได้ไงยังไม่วันเกิดน้องพิตตี้
วันนี้เราจะมาเล่น โหมดเรามาเล่นเกม Dude Theft War หรือเปล่า
เอฟวอร์ดู
ผมอ่านไม่ค่อยออกครับผม
ออฟวอร์
ผมมันคือเกมอะไร Dude Theft War หรือเปล่าผม
แต่หน้าตาเลยดูออฟวอร์
ไม่ใช่ น่าจะเป็นเกม Dude Theft War นะครับผม
เฮ้ยมั่วมั่ว
วันนี้เราจะมาเล่น โหมดยิงปืนกันนะครับผมนี่โหมดอะไรวะ player อะไรสักอย่างอ่ะ
ตาย
ผมกดเข้าไป ครับผม
เพลเยอร์สไตล์
โอเค นี่นะครับผม แล้วก็ <coughs> จะเล่นแบบทีมนะครับผม เอ๊ะเราเล่นแบบนี้ดี ไม่เอาดีกว่า ทีมนะครับผม แล้วก็ แบบ นี้แหละ โอเคเราเริ่มเลย เอ้า ลืมอาวุธได้เหมือนเดิมไหมวะ ช่างมัน เริ่มก่อนเลย รู้อาวุธเหมือนเดิมเปล่า โอเคเอาใหม่นะครับผมว่าเมื่อกี้ปืนอ่ะ มันอะไรวะ ปืนอ่ะ มันไม่ใช่ปืนที่ผมต้องการครับผมก็เป็นปืน RPG แล้วก็อะไรแบบนี้นะครับผมโอเคเริ่มเลย
นิวยอร์กเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อันแสนเลิศหรูในเมืองเพื่อเก็บหอมรอมริบ
โอเคผมเริ่มแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะอันนี้นะครับผม
หยาบคายกับเราที่สุด
อ่านั่นนะ
โห
ดู
เลขทูบแม่นมากเลยออกสามตัวเลยแต่ว่ามันไปเรียง สามตัวนู่นแต่นะลักพันนะใช่ถ้ามันเป็นสามตัว
เฮ้ย นั่น น่ะ
ถูกตรงๆเลยนะแม่นมาก
ทำอะไรวะ
เก็บเงินไว้เพื่อเริ่มชีวิตใหม่
อืม
ฆ่าเขาได้แล้ว
ครับเวลา
เวลาผ่านไปจนฉันอายุ
<laughs>
ฉันก็มีเงินเก็บ
RPG
นิวยอร์กในวันหยุดสุดสัปดาห์ได้
อะไร เฮ้ย
ยังไม่มากพอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่
เราเปิดเล่นะตกใจหมด
Headshot
มันทำรวจมาให้เราบวก
จะไปนิวยอร์กวันหยุดนี้นะคะ
6,000
โอเค
ตกใจหมดเราพูด 6,000 เลยเหรอ
วีโอจะประดับคนอะไรดูสิตีโอซา
คนละแก้ไข แก้ไขมันเล่พิษ
โอเค
มันเล่พิษมา
เราฆ่าคนแล้ว ตอนนี้ทีมเรานำนะครับผม โอเค ทีมเรานำ
มา
เฮ้ย
ไม่มันเล่พิษมา
ใครยิงวะโอ้โห
เราหัวหนึ่งเก้าหกมันเรากามา
ยิงจากด้านหลัง โอเค
ฉันจะเป็นใครก็ได้
โอ้เสียดายอ่ะกระสุน RPG
ถึงมันส่งมาให้เรา 5,000
ตื่นเต้นฉันจะไปทุกที่ที่อยาก
โอเค
แต่ว่ามันแก้ไขเดียวมันไม่รู้ว่าทำลงมาแก้ไข
แฟนซีซื้อฮอทดอกกินริมถนนแล้วปวดท้องในชั่วโมงต่อมา แต่ก็โอเคนะฉันได้ใช้ชีวิตตามที่ฝันไว้แล้ว ในที่สุดฉันก็มาถึงโรงแรมที่จองไว้ฉันฝันจะได้เห็นโคม
แต่มันโทรมาเราเหรอ
เฮ้ย
แชนเดเลียทองคำและงานแต่งตัว้หล่อๆ
โอ แต่ฉันไม่ซื้อตังค์โต๊ะเดี๋ยวพอให้เป็นคนพวกนี้คนเดียวซื้อ
เอาหนะหมอนั่นเอาอีกแล้วอ่ะ
ขอโทษที่หัวจะพอนึกได้
แปด แต่ทุก
ฉันต้องมาเจอกับสิ่งนี้
เพื่อนก็ชอบแย่งกระสุนน่ะผมจะเอากระสุน RPG อ่ะ
เอ้ยกระดวงมันก็
บ้านเต็มล็อบบี้
เพื่อนชอบแย่งอ่ะเป็นไรอ่ะเพื่อน
มีคนอื่นเต็มไปหมดแต่มีเตียงเล็กๆของฉัน เตียงหนึ่งนั่นเธอมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าคะ
ไปแล้วนี่แหละถูกแล้วต้อนรับสู่นิวยอร์ก
ลากหัวคมๆอะครับ
นี่มันไม่เหมือนทริปนิวยอร์กที่ฉันวาดฝันเอาไว้เลยสักนิด
ลากหัวคมๆอะเพื่อนเอ้ย
แต่ฉันจ่ายไหวแค่เท่านี้นี่นะ แม้จะอยู่ในเมืองที่ใฝ่ฝันแต่ฉันก็ยังเป็นคนเดิม
ลากหัวคม
ชีวิตฉันไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ๆลากหัวคมๆ
ฉันได้มาเห็นว่านิวยอร์กก็ไม่ได้เลิศหรูอะไรขนาดนั้น
ลากหัวคมคม ตอนนี้ผมอยู่อันดับ 3 นะ
มันทั้งเน่าเหม็นและสกปรกคนก็เยอะจน
ตอนนี้ทีมของเรานำอยู่
มันเงาเงาลูก
แออัด เดินดูทางหน่อยสิ
โอเค
มองอะไรมีปัญหาหรือไง
เปล่าค่ะก็แค่
ถึงเราจะไปลำไหม
เฮ้ยหมอนั่นอะ
ถึงเราจะไปลำไหม
มีใครก็ไม่รู้เดินมาชนฉันจนแทบจะล้มเลย พอฉันตั้งหลักได้ ก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าโดนขโมยกระเป๋าตังค์ไปแล้ว
อ๋อไปแล้วเหรอ
ฉันพยายามวิ่งตามหัวขโมยนั่น แต่ตามไปสักพักก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
หมอนั่นน่ะ ใช้ไม้เบสบอลอย่างเงี้ย
แบบนี้ใครจะรับไหว
อ๋อ
ที่นี่มีแต่คนใจร้าย ฉันนั่งร้องไห้อยู่ข้างถนน
อืม
ผู้คนต่างเริ่มจับจ้องมาที่ฉัน มันช่างน่าอายมากๆท้ายที่สุดฉันตัดสินใจเข้าไปใน
ชอบฆ่าคนดีนะ กระสุนมันเริ่มน้อยแล้วเพราะเพื่อนอ่ะเพื่อนชอบแย่ง
มันเวลามันลงทุน
ตึกที่อยู่ใกล้
เฮ้ย
ไปลงทุนกับใครอ่ะ
ที่สุดเพื่อหาทางหนีออกจากปัญหา
เพื่อนมันชอบแย่งกระสุน เป็นอะไรอ่ะเพื่อนผมก็อยากฆ่าคนนะ
แต่คุณส่งผมมาเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะปลอดภัยดี
มา ใช้ระเบิดเลย
ต่อไปนี้จะไปไหนมาไหนต้องบอกผมก่อน
มันชอบเล่นกระโดดน่ะไอทีม
ตอนนี้
อ๋อก็ไปเก็บไว้ที่อื่นเหรอ
แดงมันชอบกระโดดน่ะ เห็นหลายครั้งแล้ว
นี่หรอ ห้องที่เตียงเล็กๆรายล้อมไปด้วยหนูเพิ่มคนแปลกหน้านะ
พวกทีมแดงเนี่ยมันชอบเป็น obby เหลือเกิน
นั่นคือที่ที่ฉันไม่อยากอยู่มากที่สุดรองจากบ้าน
obby เนี่ยมันเป็นอะไรกับ obby
ฉันเกือบจะวิ่งหนี
ออปโป obby
แต่ฉันเห็นว่าสเตฟานไม่ได้พาฉันออกจากตึกนี่นา
obby ออปโป obby ออปโป obby ออปโป
มิหนำซ้ำเขาพาฉันเดินลึกเข้าไปในโรงแรมเรื่อยๆ
ได้ มัน
ฉัน
อืม
แอบ
ถึงกับต้องตกตะลึง
มันน่าหมันไส้รู้ไหมทุกคน
เมื่อได้เห็นเจ้าลิฟต์ทองค
ไอหมอนั่นน่ะน่าหมันไส้มากเลย
ำมันพาเราขึ้นไปชั้นสูงๆอย่างรวดเร็วจนฉันเกิดมวนท้องขึ้นมา เหมือนเรากำลังบินอยู่เลย
เฮ้ย
ประตูลิฟต์เปิดออกไปสู่ห้องหนึ่งของ
อืม
เอ
โรงแรม
โอ้ย
ไม่
หมอนั่น
ไม่ใช่ห้องพัก
น่าหมันไส้จริงๆเลยเป็นอะไรเนี่ย
นี่มันเพนท์เฮาส์นี่นานี่คือห้องฉันเหรอ
เป็นบ้าแล้วเหรอ
ผมรู้ว่าห้องมันใหญ่ไม่พอแต่ตอนนี้คุณต้องอยู่อย่างนี้และจำไว้ว่าถ้าอยากไปไหนให้มาแจ้งผม
โทษเขาไม่ได้นะ เรากระจอกเองอะ โอเค เราต้องใช้ RPG แล้วล่ะ นั่นนะ ใช้ปืนโหดเลยเหรอแฮกไหมอะทำไมเปลี่ยนปืนเยอะจัง
คุณพ่อต้องการให้แน่ใจว่าคุณปลอดภัยดี
ไม่ใหญ่พอเหรอ
อืม
นี่มันพระราชวังชัดๆ สเตฟานจากไปห้องนี้เป็นของฉันแต่
อืม
เห็นไหม
เพียงผู้เดียว
ปืนมันก็โหดอยู่แล้วแต่ว่าทำไมปืนเปลี่ยนปืนได้ไงอ่ะ
ฉันถูปูด้วยพื้นหินอ่อนพร้อมด้วยอ่างอาบน้ำ built-in
ตอนที่มันยังเล่นอยู่
ทีวีจอใหญ่ ใหญ่กว่าตัวฉันซะอีก
มันออกจากเกมหรือเปล่า
โอ้ไฟ chandelier นับไม่
เออ
พอออกจากเกมแล้วมันมาเซิร์ฟเดิมได้ไงวะเนี่ยถ้ามันออกจากเกม
ถ้วน เตียงที่อลังการ มีแสง
เข้าอะไร
เออ
และลุงจนฉันแทบต้องปีนขึ้น
โดนไปเอ้ย มันจะแย่งกระสุนเยอะเหรอ
ใครกันนะที่จะอยู่ในเมืองหรูแบบนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรีบแอบ
ฉันยิ้มแล้วตะโกนบอกเขาว่าเขาจำผิด
อืม
ทุกครั้งเลย
คน ว่าฉันไม่ใช่อเลนาแล้วก็ไม่ควรอยู่ที่นี่
โอเค เราชนะแน่ว่าทีมเราชนะ
แต่ก็นั่นแหละ นี่เป็นชีวิตที่ฉันใฝ่ฝันเลยนะ
ทีมเรานำ
ท้องฉันมันเริ่มร้อง
อยู่ไหนนะ ลากหัวคมๆ
ฉันเลยตัดสินใจว่าเอาไว้ค่อยคิดทีหลัง
เฮ้ย
หลังจากได้กินของฟรี
เออ
ฉันตรงไปที่ตู้เย็นเล็กในห้อง หาขนมและน้ำอัดลมมากิน
ฆ่าเขาได้แล้ว
และฉันก็สั่งอาหารที่มากินบนห้องด้วย
เกิดใหม่เหรอเกิดใหม่เหรอ
ทันที่กินเสร็จ ฉันก็แทบยืนไม่ไหว
เขาไม่ได้เกิดใหม่อะเห็นเขาไม่มีโล่
ฉันไม่เคยกินขนาดนี้มาก่อน มือถือฉันดังขึ้นจนพ่อกับแม่โทรมา
เฮ้ย น่ะ
สิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวคือภาพพ่อแม่ทะเลาะกัน
มันมีปืนหลากหลายจัง เฮ้ย
หนูเต็มบ้านไหนจะเรื่องเจ้าบิสกิตที่ให้คน อื่น ฉันกดตัดสายและตัดสินใจจะไม่กลับไปอีก
โอเค เหมือนคนละคนกันเลยแต่ว่าแต่งชุดเหมือนกัน
ฉันจะอยู่ที่นิวยอร์กและเริ่มชีวิตใหม่
หรือเปล่า
ถึงแม้จะเป็นการสวมรอยเป็นผู้หญิงที่ชื่ออเลนาก็ตาม ฉันมองไปรอบๆ
โอเค
แล้วเห็นไดอารี่กับแล็ปท็อป
ยิงเข้าไป
ฉันเปิดแล็ปท็อปขึ้น
อ่า
เราชนะ
เหรอ ทันใดนั้นฉันก็นึกออกอเลนาคนที่เป็น
อันนี้ดูผมดินี่ผมอยู่นี่
โอ้เนี่ยมันไม่เกี่ยวเรื่อง
ร่างไง เพื่อนฉันมักจะเอามาล้อว่าเป็นอีกร่างหนึ่งของฉัน
โอเคโฆษณา
เจน่ากับอเลนาก็ฟังดูคล้ายกันดี
โอเค
ต่างกันก็คืออเลนาได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายแต่ฉันกลับไม่เหลืออะไรเลยอเลนาอาจจะกลับมาเลย
เดี๋ยวเราจะไปเล่น ทีมเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเล่นแบบนี้ ผมชอบเล่นแมปทีมมากกว่า
ถ้าเขาจับได้ตอนฉันอยู่ในห้องจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่
สี
ฉันต้องหนีไปจากที่นี่ก่อนจะถูกจับได้และถูกไล่ออกไป
เต้นก่อน
แต่ก็น่าจะพอมีอะไรติดไม้ติดมือไปได้บ้างเลยนะ
ทีมเราไม่ได้นำนะครับ
ที่กระเป๋าตังค์ฉันโดนขโมยไปซะด้วยสิ
ก็ไม่เป็นไร
หลังจากเปลี่ยนใส่เสื้อผ้าของอเลนา
อืม
เฮ้ย
ฉันบอกสเตฟานว่าจะออกไปช้อปปิ้ง
น่าดีนะ
เขายืนกรานจะติดตามฉันไป
นั่นไงหมอนั่นยืนข้างเรา
พอเราไปถึงร้านฉันแค่บอกเขาว่า พอดีฉันลืมเอาบัตรมาน่ะ
อืม
เขาได้แต่ถอนหายใจแล้วก็ยื่นเงินให้โดยไม่ได้ถามฉัน
เฮ้ย
เออเป็นของไอ้นุ่นเดียวจ้ะ
สักคำ เป็นเงินที่มากกว่าที่ฉันเคยได้จับมาทั้งชีวิตซะอีก
ปืนของผมยิงรัวนะแต่ว่า damage ไม่แรงเลย
ด้วยเงินก้อนนี้ฉันคงไม่ต้องกลับไปเพนซิลเวเนียแล้วล่ะ
ไม่รู้ผมมาใหม่
ฉันหอบกองเสื้อผ้าแล้วบอกเขาว่าขอลองห้องก่อนได้เลยนะ
เดี๋ยวผมไปเล่นอันนี้ดีกว่า ผมอยากรู้ว่าผมไม่เคยเล่นแบบเนี้ย
แต่ในทันทีที่เขาคลาดสายตา
อืมเดี๋ยว
นี่แบบนี้มัน
ฉันก็จะเผ่น นิวยอร์กอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในตอนแรก
นี่คืออะไรผมไม่เคยเล่น
อื
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ
ลองเล่นดู
เออ
หรือฉันจะคิดไปเองนะ
กดแมปไม่ได้อะครับ
ฉันเดินไปแค่ไม่กี่บล็อกก็นึกขึ้นได้ว่า
เอ๊ะน้องมันกลับไปอยู่อ๋อเออแต่เขาเรียน
อะไร
ลืมมือถือเอา
อยู่ใช่ไหม
อะ
ไว้ แต่นั่นก็กลายเป็นเรื่องที่ปกติไป
ต่อสู้เหรอ
อืม
เลย
กินต่อสู้เหรอ
เพราะขณะนั้นมีคนฉุดฉันจากข้างหลัง
อุ้ยมันโคตรแหลกเลยอะ
อืมเออจ้ะ
และทุกอย่างก็มืดลงสักพักใหญ่ๆฉันฟื้นขึ้นมาอย่าง
โคตรแหลก
นี่นี่เดี๋ยวต้องไปจดไปที่ปลาว่าจุดถูกวันไหนแล้ววันนี้
งงๆและสับสน นี่ ฉันอยู่ไหนเนี่ย
ปืนของผมไม่ค่อยแรงเลยอะ
จะได้วันที่
ฉันมองไปรอบๆและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งจ้องมาที่ฉัน
จะได้รวมกันวันไหนมั่งตอนนี้
โอ้โหถ้าเกิด
จากมุมห้องแ
มันเคลื่อนไปเลย
ใหม่นี่
ต่เธออยู่ใน
อันตรายนะเนี่ย
มันวันข้านวันทุกข์เลยมันไม่ค่อยโต
ที่มืดจนฉันมองไม่เห็น เธอมาทำอะไรที่นี่นะ
เต้น เต้นเหรอเต้นเหรอเต้นเหรอ
ที่ไหน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเธอเป็นใครก็ฉันโดนลักพาตัวนะแต่มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำ
มันไม่ใช่กระสุนนะมัน คือเงินอะ
อ๋อมันผ่อนสักเดือนก็เล่นเดือนนี้ทั้งเดือน
กับคนอย่างฉันนะนะ
โอ้ย
เลยเดือนมิถุนายนทั้งเดือน
ทำไมฉันถึงถูกจับมาด้วย ก่อนหน้านี้ไม่เคยถูกจับเพราะ
อีจะต้องสวดมนต์สวด
เฮ้ยเรามีเงิน
คนอื่นเลย
มนต์สวดมนต์
ด้วยว่ะเราต้องเก็บเงินใช่ไหม
แต่น่ารักหมายความว่าฉันไม่
อยู่ในธรรมะธรรมโ
ใครตายเราต้อง
พิเศษเหรอฉัน
ม
ฆ่า
ออกมาที่สว่างแล้วฉันก็นึกออกอเลนา
คนเพื่อเอาเงิน เอาเงินก่อนเราเป็นโจรนะตอนนี้เราเป็นโจร
แล้วเธอล่ะ
อืม
อ๋อ
ฉันเจน่า
อ๋อพันนี้ก็ได้
เจน่า
นาอีต้องไปไหว้ศาล
เข้าใจแล้ว
คุ้น
เจ้าพ่อเสือ
แต่จำไม่ได้เลยว่าเคยจะเทเลปาร์ตี้หรืองานเต้น
อยู่ในมั่งอะที่กรุงเทพมัน
มันเป็น
ไหน ฉันว่าเราดูคล้าย
ตำรวจจับโจรไหมอะ
เออ
กัน
ศาลเจ้าพ่อเสือที่ยืนเสือที่รูปเสือ
ตำรวจจับโจรหรือเปล่า
ตาเหยๆแบบ
นั่นเลย
เธอมันคือตำรวจจับโจรไหม
นั้นนะแล้วก็ไม่เคยแต่ง
ไปไหว้
โจรจับ
ตัวแย่
ต่อหรือ
ตำรวจ
แบบนี้
หานี่
แล้วนะ
ด้วย
ก็ได้วัดหลวงพ่อโสธรก็ได้นะ
แย่เหรอ เธอเองนะ
โอ้ย
วัดหลวงพ่อโสธรก็ได้
โอ้โห
นี่เธอขโมยของ
ว่างๆกันไปจ้ะ
อันนี้โจรไหมอ่ะแล้วเราเป็นเด็ก
ฉันเหรอ เปล่านะ ประมาณนั้นมั้งอยู่ชั้นเดียวกับพวกโจร
ปัญญาอ่อน หรือเปล่า เป็นแค่หมู่บ้านปัญญาอ่อน
ไม่ใช่สเตฟานคิดว่าฉันเป็นเธอ
เออทำใจเย็นๆไปทำใจเย็นๆ
เก็บเงิน
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะคิดว่าเธอเป็นฉันเอาจะตามขนาดนี้
โอเค
ฉันเริ่มจะฟิวขาดแล้ว แต่นี่
เฮ้ยแบบนี้มันก็เล่นมันนะ
<laughs> รับจังแม่เอ
คือ
ปัญหาอยู่
้ย
ตำรวจ
ตรงนั้น
วางมันอีโทอีตัว
จับโจรเหรอ
ถูก
อีค่ะ
เราเป็นโจรตอนนี้
ตัวบ่อย
บางที่กัน
แต่ฉันไม่เคยยอม
โอ้โหบาเลี
นี่ไม่ใช่ไม่ไรนี่คือที่เตือนหมดเลย
จะหาทางไปจากที่นี่
ยกัน
จะเอาหรือไม่ตกลงจะไปด้วยกันไหม
<laughs> ได้เบี้ยเองแล้วก็ เท่ากับเบี้ยเองจะไปสมไป
อะไรน่าจ้องฉันอยู่พักใหญ่
เฮ้ยมันเข้าได้นะ
แต่เพื่อให้ฉันได้
โอ้
แต่
ออกจาก
แต่ว่าห้ามเกี่ยว
มันซื้อได้ไหมอ่ะ
มันทำ
ซื้อไม่ได้
เราทั้งสองนั่งลงกันคุยเรื่อง
ไปก็หลักหน่วยหลักสิบหลัก
อ้าว
แผนการ
ร้อยนะก็ได้
นี่อะไร
เขาจะคอยเข้ามาเช็คทุกๆ
มั่ง
ติดหนึ่งดาวคืออะไร
2-3 แล้วก็จะกดล็อกประตูซึ่งนั่นก็คือทางหนีของเราให้ฉันแกล้งจับมัน
พวกเดียวกันเหรอ
นะครับ
เฮ้ยอยู่พวกเดียวกันนะพวก
ได้พามันเข้ามาแล้วเธอก็จัดการพวกมันเอาซะเลย เออฉันเป็นนักแสดงนะ
อืม ฮะในเลยเหล็กเดียวเลยน้อง
หรือว่าตรงนี้มันต่อสู้กันไม่ได้
แรงตกใจเลยเดี๋ยวเรา
อะไรนะ
หรือเปล่า
เขาส่งไปให้เลยนะมันส่งมาให้
แล้วไงต่อหาทางบอกใครสักคนว่าเรา
แนวล่างบวก 1,000 ล่างบวก5,000
ต่อสู้กันไม่ได้ใช่ไหมนั่นไหนว่าแล้ว แต่ว่าอย่างน้อย
จาก
6,000
เราก็โหด
นั่นเองการ
คน
โอเค
วางแผนเราก็ถูกรบกวนจากบางอย่างข้างนอกนั่น
โกนเนี่ย ดันผ้าของไปเฉยนู่น ค่ะ
What the hell ประตูบั๊กเหรอ
อเลน่าถือกล่องผ่านประตู
อืม
ประตูมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับพี่
มันว่า พวกมันไม่รู้ว่าระหว่างเราใครคือตัว
ไม่เป็นไร เรา
ออกไปหนู
จริงตัวปลอม
ตอนนี้เราติด2
มันเลยลักพาตัว
ปั๊บ
ดาวเอ๊ะตอนนี้เรามี2 ดาว
เรามาทั้งคู่ เราเหลือเวลาไม่มากแล้วล่ะ
เออแต่เราก็มัก
แล้วนะครับผม
ถ้าพวกมันรู้ว่า
มั่วๆแหละที่
โอเค
ใครคืออเลน่าตัวจริงแล้วก็
ก็เหมือนตอนนั้นเนี่ยก็อ้อยที่มันออกเก้าไอ้
ใครจะไปรู้ว่ามันจะทำอะไรเรา
ห้วยไทยที่ออก 907 ที่จริงเราถูก 200แต่ว่า
ฉันก็สงสัยนะว่าทำไมพวกมันถึงได้โง่ขนาดนี้
หาซื้อมันก็ซื้อ 709 10 บาท10
โดนไป 1 ดอก
ฉันเจ็บจี๊ดเลยนะ
บาทซึ่งเราเนี่ย ซึ่งนาซุ้ง
โอเค
รู้ตัวไหมเออ
เกตวันที่เราไปงานมาก็ว่า
รถพวกนี้เหมือนจะ ขับได้ไหม
วันพญานาค
ตดเดี๋ยวนี้เลย
ขับได้ไหม
มันที่ถูกเบอร์เดี๋ยว
ตด
เฮ้ยขับได้
ซื้อพญานาคซื้อมังว่าซึ่งทานอู้
มันไม่ตดไม่เปิด
แต่ว่ามันไม่
ได้ไหมแกมา
แน่
ขยับนะครับ
ชวน
ฉันไม่ได้คุยกับใคร
ค่ะ
มันจมน้ำ
เลย
ชวนถามนั่นถาม
เต็มเลย
ตดที่ที่ทำเสียง
นี่ซึ่งเราขนาดเราขอตัวเลยอะไรเดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะ
ฉันก็ขอโทษนะแล้วก็ไปกอดอเลน่าเหมือนกับ
ทำงานอะไรอ่ะแกว่า
เราดูหน่อยสิเฮ้ยมีรถ
บอกเนี่ยเขาส่งมาทางออนไลน์เดี๋ยวทำออนไลน์แกข้าวมาถึง
ตรงนั้นน่ะ
ตอนนี้
ไหนเขาเปิ้นี่เลยตา
จริงหรือเปล่า
ตกลงเราไม่ผักได้ส่ง
ไม่สนใจฉันอีกแล้ว
เราลืม
มีรถ
ตัวเองถูกลักพาตัวอยู่
ไม่ถึงเราลืมสตังค์ตอนถึงเราลืมสตังค์แต่ว่ามันไปผักได้ส่ง
ขึ้นได้ไหม ขับได้เฮ้ยแบบนี้ก็ดีเลยสิ จะได้ชนคน
แคร์ฉันจริงนะจริง
อู้วันนั้นเรากล้าเลยวันนะคือเราวันเคยเห็นว่าคนนั้น
อเลน่าดูเศร้ามาก
เอ้ยมันชนคน
เขาฟัน
รู้สึกผิดที่ไม่ได้รับ
ได้จริงด้วย
เขาจะโทกกันทุกคนเลยนะเขาฟัน
สายที่พ่อกับแม่โทรมาหาวันนั้น
เก็บเงินไม่ได้อะ
จริงๆนะไม่ใช่
เป็นเพราะ
ต้องลงรถ
เขาอุปโลกขึ้นมา
อเลน่าคงยอม
ต้อง
เองนะ
ทำทุกอย่าง
ลงจาก
ไม่ถึง
เพื่อให้
รถตรงนั้นอะ
ว่าเขาฟันจริงๆอ่ะเขาก็จะทุกเบอร์กันเพนทุกปีเลยนะ
พ่อโทรมาหาทันใดนั้นเราก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเร็วเข้าตามแผนนะ
อืมซึ่งหนาเซิร์
เสียดายเก็บไม่เงินไม่ได้อะตอนที่อยู่ในรถ
อยู่หลังประตูแต่อเลน่าหันไปหยุดมุมไกล
ที่น้อง
มันจะปลอดภัยแต่ว่ามัน
น้องเรียน
ๆ
แหลกมาก
ว่าตา
นั่น
เลยอะ
ควาน
น่าจะเป็นศพ
ซึ่งอัน
โคตรแหลก
เหมือนกับหลุดออกมาจากหนัง
น้องคือมันก็
โคตรแหลก
เลยล่ะ
ทุกคนแกเติมกินเลย
โคตรแหลก
พวกมันคนหนึ่งเข้ามาในห้องด้วยความกังวลในตอน
วันนั้นเลย 907 อะไรแกตกโทษ อืม
โคตรแหลกเลยอะ
ยำน้ำยำ
อืม
ยืนทำอะไรครับพี่
ใช่วันนั้นเราซื้อเลย
ยืนทำอะไร
คือเราด้วยความ โมคือด้วยความมันจะทุ่มมันก็จะมาอีกกูซื้อ2 โมงคืน2โมงว่าประมาณเนี้ยซึ่งเราไม่ซื้อเหมือนแต่ซื้อลาวเดี๋ยวผมไปซื้อ709ซึ่งเราว่าเดี๋ยวเราซื้อ907ว้าเราว่าไปนั่นเลย เบอร์แท้ตา
ดันมันเป็นพวกเดียวกันเฉย ต้อง ยิง
อืมอืม
ไม่เป็นไร
มันเถอะโอ้มัน
ตัวไฟต้องสยบ
ก็อูมันซื้อง่ายหรอกถ้าเกิดว่าให้ถูกเดี๋ยว
ด้วยดาบของฉันเฮ้ย มีคนไปตรงนั้นว่ะ
เฝ้าเลย ห้าเล่ว่าถูก
ต้องเตรียมพร้อม RPG เฮ้ยเราเป็นโจรติด5ดาวแล้ว
นี่ แต่ว่า
เงินเราก็รวยเงินเราก็รวยอะ
เออไม่ได้แต่เดี๋ยวก็ท่วง เรา
What the hell bro
ในต่อเช้าก็ท่วงเราแต่เดี๋ยว
อ๋อเป็นเด็กปัญญาอ่อน
เอ้ไอ้นี่ไอ้ ไอ้เดี๋ยวอะ ไอ้ ทำให้ออกเบิร์นนั่น
<coughs> นั่นครับ ศัตรูของเรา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 
ที่ออกเบิร์นทำให้ออกเบิร์น เบิร์นเบิร์นเก่งนี่ไปเห็นละมันคือเลขซ้ำสองตัว อืม
double kill อะครับ
เออ
ลากหัวคมๆ เอ้ยกระสุนหมด เสียเอ้ยลากหัวคมๆลากหัวคมๆลากหัวคมคม
เออมันมาจากหกต่างเก้าเลยมันถูก อืม
ลากหัวคมๆลากหัวคมๆ เฮ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ยไม่โดนว่ะ
เออก็มีความจริง
ต้องโดน
อ่า
เฮ้ยมันเห็นว่ะ
อืม
เห็นด้วย
<laughs> เขามีนั่นกันเขาต้องเรียนจากครูเขากันเขามีครูมาเรียน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เรียกเขาเห็นเรา
วันนี้นะ
อุ้ย ตายแล้วตายแล้วมันเห็นเราอะเราใกล้ตายเออตาย เฮ้ย โอเคเฮ้ย ยี่ใครอะ ใครอะ โดนไปแล้วหัวคมคม ต้องนานแน่เลยคลิปเนี้ย12 นาทีแล้วเฮ้ย สวัสดีสวัสดี โอ้โห ถ้าเราฆ่าใครเนี่ยเราจะได้ดาวใช่ไหม เมื่อกี้
อืมไม่นะ
เราก็จะได้เงินด้วย ตรงนี้แต่งตัวเป็นนูบเลย
เป็นเดือนโดก็คือต่างเดือนนั่นแหละคือได้เส้นต่างเดือน
แต่งตัวโคตรเหมือนนูบ ว่าตัวเฮียนั่นมันเก่ง500
ไม่รู้แล้วเราก็คือจะพอเวลามัน
โอเค เฮ้ยมีเงินว่ะ
เราไม่ได้ได้เองที่เรามันเวลาไอ้
สวัสดีนูบ
คนที่เขาเล่นเล่นนั้นเขาจะเตือนมาไง
นูบ
คือเขาจะคือในระเขาเรียกอะไรอะ
เฮ้ย
ในพวกติ๊กตอกติ๊กไรซึ่งเขาจะเตือนมาเลยว่า
มันไม่เอาผมอ่ะ ที่ยิงโดนหัว
ทุกคนคะมาร้องเพลงวันเกิดสุดท้ายให้พี่ชายกันค่ะซึ่งวันเกิดพี่ชายขิมเป็นวันที่ 18เดือนตุลาคมนะคะนี่ก็ผ่านมา2
คนที่เกิดราศีนี้ราศีนี้นะ ระวังวันนั้นวันนี้นะต้องระมัดระวังนะอะไรแบบนั้นเลยซึ่งมันตรงกับเขาไปเอพอดีเลยนะ
เดือนกว่าแล้วค่ะที่ขิม
เขาเตือนเลยว่า
อ่ะไอ้มันตี
ใช้ชีวิต
ราศี
มีคนตี
แบบไม่มีเขาเอาตรงๆนะคะไม่ได้ยิน
นั่นใจราศีไอ้
มันตีกันจัง
เสียงบ่นไม่ได้ยินเสียง
ผีเสื้อจะพอ
เลยนั่นใช้
ที่พี่ชายขิม
ยิ่ง
ตีมั่งเห
ทัก
เขาบอก
รอไป
ไม่ได้ยินเสียงร้องเพลงเขารวมๆคือไม่มีเขาโคตรเหงาเลยค่ะเนี่ยที่ทุกคนเห็นขิมเอาเค้กป้ายหน้าตัวเอง
เขาบอกกันเลยนะ
เพราะว่าปกติแล้วขิมจะชอบแกล้งกันกับพี่ชายแบบนี้ค่ะ เพราะว่าวันเกิดใครคนใดคนหนึ่งแหละค่ะที่ต้องโดนแกล้งนี่ขิมก็เป็นคนเริ่มก่อนนะคะทุกคนแต่
เฮ้ย ไอ้เก่ง 500 เหรอ
อืม
สุดท้ายพี่ชายขิมก็ไม่ยอมแพ้ค่ะก็แกล้งกลับขิมจนได้นะคะทุกคนนี่ทุกคนสังเกตหน้าเขาตอนนี้คือมีความสุขมากที่ได้แกล้งขิมกลับสำเร็จคิดถึง
เมื่อกี้ทำตัวเหมือนตายเก้งตายเลยอะ โอ้โห เห็นดาวขนาดนั้น จะไม่ได้ได้ไง อุ้ยมันนอนว่ะ โอ้โหมันแย่งดาว
ไม่เดี๋ยว
เสียง
เราเลย
ไปเตือนเนี่ย
หัวเราะเนาะคิดถึงรอยยิ้มกว้างๆของเขาคิดถึงความสนุกสนานกับพี่ชาย
เราต้องเก็บดาวให้ได้อะ
แต่ก็แปลกนะคะ ความรู้สึกขิมเขายังไม่หายไปไหนเลย
เออเนาะ
เขายังอยู่ในใจขิมเสมอค่ะรักและคิดถึงเสมอนะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดมาเป็นพี่น้องกันอีก หรือไม่ก็เกิดมาเป็นลูกขิมในชาตินี้ขิมสัญ ทุกคน
ยิ้มสันลานเลยฮะ
อืม
ปืนมันไม่ค่อยแรงอ่ะปืนที่เราเนี้ยซื้อเนี่ย แต่ว่ามันยิงกลดีนะมันยิงกลดีแล้ว RPG นี่แทบจะไม่ใช้เลยเพราะ RPG มันมีแค่หนึ่งนัด
เออ
หนึ่งนัดหนึ่งตัวแฝงฮะ หนึ่งนัดหนึ่งตัวแฝง
อืม
มันไล่ตบอยู่นี่
นั่น
Pink pencil.
นี่อะไรเนี่ยโอ้ ตัวแฝงต้องสยบมา เฮ้ย มันเข้าอาคารอีกแล้วอ่ะ ได้
ใช่เหรอ
ถ้าเข้าอาคารใช้ปืน RPG เลย
โอ้ยกี่ปียังไม่รู้นี่
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เขานับมาตั้งแต่มันเป็นแค่เชียนเหรอนะ อืม
ลากหัวคมคม
รถไฟนั่งไป เอือ
เนี่ยไอ้ปืนเนี่ยมันแรงแต่ว่ามันยิงไม่ค่อยรัว ไอ้ปืนนี่มันแรงมันยิงไม่ค่อยรัวส่วนไอ้ปืนนี่มันยิงไม่แรงเนี่ยยิงโคตรรัว โอ้โห
มันตั้งแต่ อะไรอะตั้ง
headshot kill เลยฮะ เฮ้ยได้ 1 ดาวอ่ะ
แต่นู่นนะ
โอ้
กา
โห
กะปานู่นตันได้เว้น20 ปีมากี่วะ
โอ้โห
กี่หนแล้ว อ่ะ
headshot kill เลยฮะ อ๋อตกใจนึกว่าคนแต่ว่ามันโคตรแหลกเลยอ่ะมันไม่เหมือน
อืม
ใช้รถเหรอโกงนี่
อ๋อป้าอ้อยจุด ป้าอ้อยจดไป ทางหกตัวเลยวะ
ไอ้นี่ 5 ดาวอ่ะ มันต้องโหดมากแน่ๆนั่นไหนกูว่า โอเคเอาเป็นเด็กปัญญาอ่อน
อืมเนี่ยก็ไหวดีเรานี่เราไม่ได้ตัวเก
มันดีนะ
อืมเฮ้ยโอ้เฮ้ยยายบอกว่า
เฮลิคอปเตอร์ bug เฮ้ย
เออ
มันไม่มีเวลาจับมันก็สนุกดีนะ
ไอ้ไซอันพอมันเจอได้เลยอ่ะ
มันไม่มีเวลาจับอ่ะมันลากหัวคมๆเลยอ่ะ
เออนายเย้ามันแกยังนอกจากไอ้ไซแล้วซึ่งลูกแกยังเจออะไรเลยอะ
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ใครวะ
ผู้หญิงคนนี้นอน
อ๋อ มันไม่โดนอ่ะ RPG นี่โคตรกระจอกเลย
เอา
5 ดาว
เขาช่วยด้วยเหรอวะเห็นใจว่าเขาทุก
ปืนอะไรวะเนี่ยปืนกระบอกสั้นโคตรแรง
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
มันแอบในพุ่มไม้ไหม
ผู้หญิงคนนี้นอนกอดงูทุกวันแต่จู่ๆงูของเธอก็ป่วย
โอ้โห
และพอเธอพางูไปหาหมอเท่านั้น เรื่องสุด dark ก็ถูกเปิดเผย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับหญิง
ไอ้รู้เหรอ
What the hell
สาวรายหนึ่งที่ไม่ปรากฏชื่อ ดังนั้นเราจะสมมุติว่าแม่นางชื่อเจสสิก้าก็แล้วกัน เจสสิก้าเป็นคนที่ชื่นชอบอะไรที่ไม่เหมือน
เอาแต่เห็นนาง
มุมมอง
คน
บอก
<laughs> มุม
ในแง่
ว่าถูก
มอง
ของสัตว์เลี้ยงแล้วนางก็ไม่ได้
ลอตเตอรี่ลาว
ก็ชอบเลย
ที่ออกใหม่นั่นน่ะ
ชอบหมาชอบแมวแบบคนทั่วไป แต่เธอกลับเลี้ยงงูเหลือมตัวใหญ่ๆ
ก็ชอบเลย
และด้วยความที่รักมากๆ ทุกๆคืนเธอก็จะนอนกอดงูเหลือมตัวนี้
อืม
และในระหว่างที่พวกเขานอนเนี่ยงูเหลือมก็จะพันรอบตัวเจสสิก้าตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
เอาแบบ
คงจะรักกันมากจริงๆ จนกระทั่งหลายสัปดาห์ผ่านไป เธอเริ่มสังเกตเห็นว่างูเหลือมของเธอเริ่มไม่กินอาหาร แม้ว่าเธอจะสรรหาของโปรดมาให้ยังไงงูเหลือมก็ไม่กิน เจสสิก้ากลัวมากว่าขืนปล่อยไว้แบบนี้
อืม
ผมชอบท่าปืน
งูต้องตุยแน่นอน ก็เลยพางูเหลือมที่มีความยาวถึง
ผมชอบท่าจับปืนแบบเนี้ย
7 ฟุตไปหาหมอซึ่งหมอก็บอกมากที่รู้ว่าเจสสิก้านอนกอดงูทุกคืน
นี่แบบเนี้ย เนี่ยดูเท่ดี
แต่หลังจากเช็คไปเช็คมาหมอก็พบว่างูเหลือมของเธอไม่ได้ป่วยแต่อย่างใด
อืม
และที่มันไม่กินอะไรต่อเนื่องหลายวันเนี่ยก็เพราะว่างู
เอ๊ะ
ไม่รู้เห็นยายแดงอยู่ว่าเนี่ยงวดเนี่ยก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตัวนั้นกำลังเตรียมท้องของมันให้ว่างเพื่อจะรองรับอาหารมื้อใหญ่
I am
ว่า
ที่
FBI
ถูกหวยจังก็ซื้อที่ไหนอ่ะ
เพิ่มต่างหาก ผู้หญิงคนนี้นอน
ถึงเดี๋ยวเนี่ยก็ซื้อ
ผมไม่
กอดงู
ตาม
เจอใครเลยตอนนี้
ทุกวันแต่
ที่คน
แต่ว่าผมเจอ
จู่ๆงู
มาขาย
คนยืนนิ่งว่ะ
ของเธอก็ป่วย และพอเธอพางูไปหาหมอเท่านั้น
คนยืนนิ่งเขาสติไม่ดีไหมอะ
เออก็ถูกกันจังนะ
เรื่องสุด dark ก็ถูกเปิดเผย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาวรายหนึ่งที่ไม่ปรากฏชื่อดังนั้นเราจะสมมุติว่าแม่นางชื่อเจสสิก้าก็แล้วกัน
คนยิงด้านหลังแต่ว่าผมไปยิงด้านหน้าครับ มันใช้
เจสสิก้าเป็นคนที่ชื่นชอบอะไรที่ไม่เหมือนคนในแง่ของสัตว์เลี้ยงแล้วนางก็ไม่ได้ชอบหมาชอบแมวแบบคนทั่วไปแต่เธอ
ไอ้พวกนี้อันเนี้ยมันต้องสูญพันธุ์ให้หมด
ยกที่นอนมาเปลี่ยนไหมอ๋อมาไม่จะ
กลับเลี้ยงงูเหลือมตัวใหญ่ๆ
โอเค
รับอยู่
และด้วยความที่รักมากๆ
เราต้อง
ทุกๆคืนเธอก็จะนอนกอดงูเหลือม
ขึ้นไปด้านบนดูซิว่ามีคน
อันน้อง
ตัวนี้
เปล่า
จะดับแล้วเหรอ
และในระหว่างที่พวกเขานอนเนี่ยงู
โอเค
อืม
ดูซิ
เหลือมก็จะพันรอบตัวเจสสิก้าตั้งแต่หัวจนเท้าเลย
พัดลมเปิดอยู่หรือเปล่า
แล้ววันนี้มันเปิดยังไงวะเนี่ย
คงจะรักกันมากจริงๆ จนกระทั่งหลายสัปดา ผ่านไปเธอเริ่มสังเกตเห็นว่างูเหลือมของเธอเริ่มไม่กินอาหาร
โอเคนะทุกคน
แม้ว่าเธอจะสรรหาของโปรดไปทั่วยังไงงูเหลือมก็ไม่กินเจสสิ
เป็นอะไรกับ คำว่าโอเคเนี่ย ผมเบื่อจริงๆเลยอะ
นั่นแหละ
ก้ากลัวมากว่าขืนปล่อยไว้แบบนี้งูต้อ้งตุยแน่นอน
เฮ ย
เออเอาเราเขียน
ก็เลยพางูเหลือมที่มีความยาวถึง
เออเดี๋ยวเราก็กันยังไงบัตเตอร์ฮิตก่อน
7 ฟุตไปหาหมอซึ่งหมอก็ช็อกมากที่รู้ว่าเจสสิก้านอนกอดงูทุกคืน
เอกสารโอเค
แต่หลังจากเช็คไปเช็คมาหมอก็พบว่างูเหลือมของเธอไม่ได้ป่วยแต่อย่างใด
เอ้ย
และที่มันไม่กินอะไรต่อเนื่องหลายวันเนี่ยก็เพราะว่างูตัวนั้นกำลังเตรียมท้อง
มี 3ดาวแล้วว่ะ 3 ดาวแล้ว
อย่าดังอย่าดังเขายิ่งเปิดดังเขาจังเหรอครับ
ของมันให้ว่างเพื่อจะรองรับอาหารมื้อใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มต่างหาก
เราเปิด 3
หูหนวกหรือไงอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้นอนกับงู
โอเค
จงแต่งตัวเป็นฮีโร่ตามรูปภาพโอเคครับผม ดูทรงน่าจะเป็นไอ้มดแดงนะครับภารกิจของเราใส่รองเท้าไปเลย
โอ้โหโอ้โห
แล้วก็เก็บ
โคตรโหด
เหตุใดคนงานรายนี้จึงฉีดสารทำลายธนรหัสการซ่อมแซมก่อนการซ่อมแซม พวกเขาจะเจาะรูในพื้นผิวที่เสียหายจากนั้น
ไม่ได้บั๊กนี่
จึงฉีดส่วนผสมของเหลวพิเศษเข้าไปในรูเมื่อส่วนผสมไหลและขยายตัว ส่วนที่จมของถนนจะถูกถมให้เรียบเสมอกับพื้นดินโดยรอบ
ไม่มีใคร
นี่เป็น
โอเค โอเคนะ ออกก่อน โอ้ตัวเฮล นั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับเกม Dude Theft War หรือเปล่า อ่านไม่ออก โอเค บ๊ายบายครับผม โอ้คลิปนานมาก คลิปอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับผมขออภัย เป็นยังไงเนี่ย